สวัสดีมื้อฝนตกค่ะ มื้อเฮ็ดงานของแม่ปู ฝนกะตก รอให้ฝนซาก็บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิไปทำงานสายอีก แต่ว่าอันตกอันที่มันตกแฮงๆมันเบาลงแล้วค่ะ แต่ว่ากะเปียกอยู่ ก็ถือว่าเปียกอยู่ค่ะ แต่ว่าแฟนคลับบ่ต้องห่วงนะคะ เรื่องโทรศัพท์แม่ปูกันน้ำได้ค่ะ โดนฝนหรือโดนอะไรบ่เป็นปัญหาค่ะ ไม่ระเบิดค่ะ ไม่ช็อต เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในการพูดคุยกับแฟนคลับขณะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเบิดมื้อค่ะ เฮ็ดฮอด 3 ทุ่ม กลับฮอดบ้านก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง อาทิตย์นี้พี่ภูมิกับพี่เพชรอยู่กับพ่อค่ะ เหลือแค่ปุ๊บปั๊บที่อยู่กับแม่ปูแค่นั้น แต่ว่าปุ๊บปั๊บนี่แม่ปูให้น้องตาล ลูกพี่ทิพย์อะค่ะ ไปรับจากโรงเรียนให้ ไปรับจากโรงเรียนแล้วก็เบิ่งน้องให้ เอาน้องเข้านอน ถ้าแม่ปูกลับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อะค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นแม่ปูคงสิหยุดอยู่ เพราะว่ามีธุระหลายที่ ก็เลยสิหยุด เย็นค่ะเย็น แต่ปั่นจักรยานไปสักพักหนึ่งนี่ก็ฮ้อนละ เหงื่อออก ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ว่าเวลาแม่ปูปั่นจักรยานแล้ว แม่ปูพูดคุยกับแฟนคลับบ่เป็นปัญหาค่ะ แม่ปูชินละ แม่ปูปั่นจักรยานนี่ระวังอยู่ค่ะ บ่เร็วปานใด แล้วก็ค่อนข้างที่จะระวังเจ้าของนิดนึง เพราะว่าคันเป็นหยังมาแล้วมันสิลำบาก เพราะว่าลูกยังน้อยอยู่ <laughs> ฮอดไฟแดงแยกแรกก็ลงจอด แล้วก็กดสัญญาณหยุดนะคะ สวีเดนมันก็จะมีสัญญาณจอด สวีเดนมันก็จะมีสัญญาณ เขาก็จะกดหม่องนี้ค่ะ กดแล้วก็รอสัญญาณให้แบบว่าคนข้ามอะค่ะ ก็สิมีแต๊ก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 นี่ ไปละ ไฟเขียวละ บ้านเฮานี่บ่เทื่อสิได้ข้ามถนนค่ะ ต่อให้เป็นทางม้าลายก็เถาะ รอท่าเป็นชั่วโมงพุ้น บ้านเฮาบ่ค่อยเคารพกฎกันปานใดค่ะ บ้านนี้เขาจะเคารพกฎดี ทางม้าลายหรือว่าทางคนข้ามนี่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดกัน แม่ปูข้ามทางก่อนนะที่นี่ อันสัญญาณไฟอยู่นี่เขาก็สิเป็นแบบว่ามีเสียงดังค่ะ บ่แม่นว่ามีแต่สีขึ้น สีแดง สีเขียว สีส้มซื่อๆ เวลาสัญญาณสำหรับให้คนข้าม จักรยานข้ามจั่งซี้นะ มันก็จะมีเสียงตัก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  แล้วก็สิเริ่มซ่า ตักตักตัก นี่หมายถึงว่า เสียงเตือนว่ามันใกล้จะหมดแล้ว เสียงสัญญาณแบบนี้ เขาเฮ็ดไว้ อุ๊ย ฮะ ต้นไม้มันไหว น้ำเลยลงมาเม็ดใหญ่ ตกใจ อันสัญญาณแบบนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดไว้สำหรับคนตาบอดค่ะ เขาเจ้าบ่เห็น บ่เห็นเนาะค่ะ เขาเจ้าก็อาศัยฟังเสียงเอา ฟังเสียงสัญญาณเอา แล้วก็สิได้ฮู้ว่าข้ามได้หรือข้ามบ่ได้ หรือว่าฟ้าว ให้ฟ้าวย่าง หอบหน่อยแล้วแม่ปู นี่เป็นที่ส่งปุ๊บปั๊บโรงเรียน เด็กน้อยไปโรงเรียนกันละ เห็นบ่ ในเมืองในหยังกันเนี่ย เขาเจ้าก็สิมีป่าเหลือไว้ให้ เป็นแบบว่าป่าละเมาะค่ะ ไว้ให้พวกสัตว์น้อยๆ เขาเจ้าอยู่ พวกโตตุ่น โตเม่น พวกกวางน้อยจั่งซี้น่ะค่ะ บ้านเฮาอะแปนเรียบ มื้อนี้ตามแม่ปูไปเฮ็ดงานอีกสักมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อฝนตก